สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการปลูกมะเขือพวงในกระถางแบบง่ายๆนะครับ แต่ได้ผลแน่นอนนะครับ มะเขือพวงถ้าปลูกลงดินทรงพุ่มใหญ่นะครับ ใช้พื้นที่เยอะ เปลืองเนื้อที่นะครับ ถ้ามีบริเวณพื้นที่ข้างบ้านไม่มากนะครับ ปลูกในกระถางก็สามารถควบคุมทรงพุ่มได้ และจะติดดอกออกผล ให้ได้กินตลอดทั้งปี ช่วงนี้มะเขือพวงราคาแพงนะครับ ราคากิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภา ที่ตลาดสดอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ขั้นตอนการปลูกก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ไม่ต้องหมักดินหมักปุ๋ยให้เสียเวลาเวลา มีเศษผัก เศษผลไม้ ก็นำมาใส่เป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับ วันนี้ผมมีกล้วยสุก ก็จะฝังลงไปเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ อีกประมาณ สองสาม เดือนนะครับ กล้วยก็จะย่อยสลาย เป็นธาตุอาหารอย่างดีให้กับมะเขือพวงนะครับ ถ้ามีขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ ใส่ไปได้เลยนะครับ หมักไปพร้อมๆกันเลย แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ขี้เถ้าถ่านนะครับ ดินจากขี้เถ้าถ่าน เพื่อปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง เพื่อที่ดินจะได้ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้นะครับ มีเศษกิ่งไม้ใบหญ้า บริเวณข้างบ้านนะครับ ก็ใส่ทับถมลงไปได้เลยนะครับ อีกสักระยะก็ค่อยๆเติมดินนะครับ ดินไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไม่ต้องเน้น ถ้าใส่ดินลงไปเยอะจะทำให้ดินแน่นไวนะครับ จะเน้นที่เศษกิ่งไม้ใบหญ้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในการปลูกพืชกินผล อย่างมะเขือนะครับ หลังจากปลูกเสร็จก็รดน้ำดูแลนะครับ โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีใดๆนะครับ ผ่านไป ยี่สิบห้า วันนะครับ มะเขือพวงก็จะเริ่มตั้งตัวได้นะครับ โตแบบธรรมชาตินะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ปลอดภัย การดูแลรักษาก็ดูแลง่ายนะครับ อีกสักระยะนะครับก็จะติดดอก ออกผล ให้ได้กินตลอดทั้งปี ท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับ บริเวณข้างบ้าน สามารถปลูกพืชผักสวนครัวนะครับในภาชนะต่างๆไว้กินไว้ใช้ เป็นพืชผักปลอดภัยนะครับ ก็ใช้เวลาว่างนะครับ ดูแลพืชผัก ข้างบ้าน ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ